Digital Man สวัสดีครับ
Digital Girl สวัสดีค่ะ
วิดีโอนี้เรามาทำความรู้จักระบบ SAP กันนะครับ
เราได้รับคำถามจากเจ้าหน้าที่มาจากหลายหน่วยงานในองค์กรเราเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องระบบงาน SAP ที่จะเริ่มใช้งานกัน
ครับมีคำถามอะไรบ้างครับ
งั้นขอเชิญเจ้าหน้าที่มาถามเลยนะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มคำถามแรกเลยนะคะ ค่ะคำถามแรกมาจากพี่ๆส่วนงานบัญชีนะคะ
มีความหมายถึงอะไรคะ
ครับ SAP เป็นระบบ อี อาร์ พี ระบบ อี อาร์ พี ย่อมาจาก E Enterprise R Resource P Planning คือระบบที่ช่วยในการบริหารทรัพยากรต่างๆ ในองค์กร ช่วยในการวางแผนบันทึกประมวลผลข้อมูล และสรุปผลการดำเนินงานผ่านหน่วยงานต่างๆ ที่รับผิดชอบ
อ๋อค่ะ อย่างที่เราบันทึกรายการบัญชี รายได้ ค่าใช้จ่าย และสรุปรายการทางการเงินและบัญชีออกมาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ว่าแต่ SAP ย่อมาจากอะไรคะ
SAP ย่อมาจาก S System A Applications P Product
แล้วมีโปรแกรมอื่น ๆ ที่แบบเดียวกันไหมคะ ที่เป็นระบบ อี อาร์ พี และประมวลผลข้อมูลในองค์กรได้ใกล้เคียงกัน
มีสิครับ เช่น อี อาร์ พี ของ Microsoft อี อาร์ พี ของ Oracle อี อาร์ พี ของ PeopleSoft อี อาร์ พี ของ เจ ดี Edwards ทั้งหมดนี้เป็นระบบ อี อาร์ พี ที่สามารถทำงานคล้ายกับ SAP ได้เช่นกัน
แล้วทำไมเราต้องใช้ SAP คะ
ค่ะเพราะ SAP เป็นโปรแกรมที่น่าเชื่อถือทั้ง หนึ่ง ความน่าเชื่อถือในบริษัทที่พัฒนาโปรแกรมซึ่งเริ่มต้นพัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง มากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
สอง มีลูกค้าอ้างอิงได้ที่เป็นบริษัทชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ โดยมี user ที่ใช้กันในปัจจุบันใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก และในประเทศไทยเองก็มีหน่วยงานภาครัฐชั้นนำใช้งานกันอย่างหลากหลาย
ระบบงาน SAP เป็นระบบงานทำให้ทุกหน่วยงานสามารถเชื่อมข้อมูลทันทีทันใด ลดความซ้ำซ้อนในการดำเนินงาน และผู้บริหารสามารถวิเคราะห์ข้อมูลและตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพค่ะ
สี่ SAP ได้ประยุกต์การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล
แค่คำถามแรกก็เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับ
ถัดไปคำถามที่สองมาจากคุณไอทีค่ะ
แล้วที่บอกว่าเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นี่วิวัฒนาการคร่าวๆยังไงนะครับ
งั้นไทม์ไลน์อันนี้ได้เลยครับ
แปลว่าปัจจุบันเราใช้ SAP เอส โฟร์ ฮานะ คือตัวที่ใหม่ที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราใช้ SAP เอส โฟร์ HANA เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ถัดไปคำถามที่สามมาจากคุณงานขายค่ะ
แล้ว SAP เอส โฟร์ ฮานะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆยังไงนะคะ
ครับใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัย และให้องค์กรเราก้าวข้ามไปสู่องค์กรดิจิทัล ดังนี้ครับ Digital Age User Experience ประสบการณ์ผู้ใช้ยุคดิจิทัล ความช่วยเหลือแบบดิจิทัล และการสนทนาด้วยภาษาธรรมชาติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและความพึงพอใจของผู้ใช้ Intelligent Automation ระบบอัตโนมัติอัจฉริยะปัญญาประดิษฐ์ และระบบอัตโนมัติของกระบวนการหุ่นยนต์กำจัดมากกว่าครึ่งของงานที่ต้องทำด้วยมือ New Business Model โมเดลธุรกิจใหม่ ออกแบบและดำเนินการโมเดลธุรกิจ และบริการดิจิตอลใหม่อย่างรวดเร็ว โดยอิงตามกระบวนการขั้นสูงแบบ end to end End to End Analytics Real Time Steering การวิเคราะห์แบบ End to End และการควบคุมแบบ Real Time ข้อมูลเชิงลึก เชิงคาดการณ์ที่รับรู้บริบทแบบ Real Time เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ คำถามมีประมาณนี้ก่อนนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมที่ support underscore erp at raot mail go th ค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตาม อี พี ต่อๆไปนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับเรื่องน่ารู้ในระบบ SAP
แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปกับเรื่องน่ารู้ในระบบ SAP